แรงไม่หยุดจริง ๆ เลยครับ กับความเป็น e-HEV ตัวรถสไตล์รถ crossover มีความยกสูงขึ้นมาขึ้นลงสะดวก ลุยไปไหนมาไหนได้สบายเลย Panoramic Glass Roof นี่ฮะ ออกใหม่รุ่นนี้รู้ไหมเท่าไหร่ 1,179,000 บาท แต่พอมาอยู่กับร้านเราแล้วเนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่นะหรอ แรงไม่หยุดจริง ๆ เลยครับ กับความเป็น e-HEV หรือเครื่องไฮบริดที่หลายคนรู้จัก งั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Honda HR ตัว e-HEV ท็อปสุด RS คันนี้กันดีกว่า ออกใหม่รุ่นนี้รู้ไหมเท่าไหร่ 1,179,000 บาทนะ แต่พอมาอยู่กับร้านเราแล้วเนี่ย มันจะเหลือเท่าไหร่นะหรอ มาดูตัวรถก่อนไหมล่ะ มาอันดับแรกนะครับ สีนี้เป็นสีขาวพิเศษนะ เขาเรียกว่าสีสไลด์คล้ายๆสไลด์ไม่ใช่อันนั้นไปล้างจานเนี่ยครับมาดูตัวรถกันอันดับแรก คือจะดูรถกับไอต้องดูห้องเครื่องก่อนเลย ดู body รถก่อนเลยว่าหัวน็อตของเราเนี่ยไม่มีการแกะขยับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนใหม่กริบนี่ครับรถซอกแก้มซ้าย หัวน็อตไม่ขยับ ซอกแก้มขวา หัวน็อตไม่มีขยับนี่ครับรับประกันโครงสร้างรถให้ว่ารถที่ร้านเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา และที่สำคัญระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ เมื่อออกรถไปแล้วนะ ไอ้รับประกันผ่านศูนย์ Honda ให้ ถ้ารถมีปัญหาอะไรหลังจากออกไปแล้วนะ เคลมฟรีนะครับ ที่ศูนย์ Honda ได้เลย มาดูกันต่อดีกว่า ความเป็นตัวท็อปสุด RS เนี่ย นี่ ตัวรถสไตล์รถ crossover มีความยกสูงขึ้นมาขึ้นลงสะดวก ลุยไปไหนมาไหนได้สบายเลย กุญแจได้แบบ keyless แล้ว ล็อกรถตรงนี้ได้นะครับ แล้วหูกระจกก็จะพับเข้าแบบนี้ แล้วเวลาปลดล็อกรถเอามือล้วงลงไปปุ๊บรถปลดล็อกออกหูกระจกกลางออก แล้วเราก็ขึ้นไปชมภายในรถกันเลยดีกว่า ขออนุญาตขึ้นนะครับ ขึ้นมาเหยียบเบรกกดปุ่ม push start เบาะฝั่งคนขับนี้ได้เป็นแบบว่าเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับทุกคน มาไล่มาดูกันเลยดีกว่า ออปชั่นเขาได้อะไรบ้างพวงมาลัย มี paddle shift มี Honda Sensing ให้ เบรกอัตโนมัติ ดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนอันนี้มีให้ครบนะครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ เพิ่มเสียงรับสายวางสายตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับและคันนี้วิ่งน้อย รถปี 23 วิ่งแค่ 24,596 กิโลเท่านั้นเอง หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้ทรงตู้ปลาที่หลายคนเขาเรียกกัน แต่ว่ามี LaneWatch เฮ้ย เป็นไงล่ะ กล้องฝั่งซ้ายโอ้โหกล้องถอยก็มี กล้องถอยปรับได้ 3 ระดับด้วย นี่เป็นไง เท่ระเบิดเถิดเทิงมาเลย เท่ตรงไหนเนี่ย แบรนด์อื่นเขาให้กล้อง 360 องศากันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร มันมี Apple CarPlay ไง คือเราต่อโทรศัพท์เนี่ย แล้วก็วางโทรศัพท์ชาร์จแบตตรงนี้ได้เลยนะสบาย คือวางโทรศัพท์ไปนี่ชาร์จแบตได้เลย แล้วก็เชื่อม Apple CarPlay ดู map ฟังเพลงได้ฟินๆครับ ระบบปรับได้นะ มี Sport Normal แล้วก็ Eco ไว้ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีระบบลงเนินทางลาดชันด้วยแบบมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างครบแล้ว แล้วก็นี่เห็นอะไรไหมนี่ Panoramic Glass Roof นี่ครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ว่าเปิดไม่ได้นะจ๊ะ ปิดได้อย่างเดียว คือปิดเอาม่านแบบนี้ม่านแบบโปร่งๆหน่อย เพื่อให้เราได้แบบ feeling รับแสงแดดในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะของ HR-V ที่เขาออกแบบมาแล้วให้มี Panoramic Glass Roof มาแบบนี้นะครับ โดยรวมภาพรวมดูหลังคาเดี๋ยวทุกคนสวยกิ๊บนะกิ๊บนะเป็นไง มีรอยนิดนึงเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองนะครับ ภาพรวมในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวไปดูโครงสร้างรถดึงเม็ดอาร์คดูด้วย นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คต้องเดิมๆแบบนี้นะครับบ่งบอกว่าเฮ้ยรถที่ร้านเราเนี่ยเราคัดให้แล้วมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา คันนี้ราคาค่าตัวออกใหม่เท่าไหร่นะ 1,179,000 ใช่ไหมแต่วันนี้คุณจะประหยัดเงินในกระเป๋าไป 230,000 บาทครับ เพราะคันนี้เหลือเพียง 949,000 บาทครับ ตกผ่อนแบบฟรีดาวน์นะ เดือนละประมาณ 16,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะครับ มาแต่ถ้าใครมีเงินวางดาวน์นะ ค่างวดมันจะถูกลง ดอกเบี้ยมันก็จะถูกลงด้วย มาดูตัวรถด้านท้ายกันต่อดีกว่า นี่หูจับเขาอยู่ตรงนี้เป็นประตูสไตล์คูเป้เปิดขึ้นมา ขออนุญาตนี่ครับ ขึ้นมาพันโอ้โหเฮ้ยโอ้โหพื้นที่เหลือเยอะมากอ่ะอันที่วางแขนดึงลงมาเลย มีที่วางแขนให้ที่วางแก้วน้ำได้นะครับ และตรงนี้นี่ ตรงนี้ผมชอบมาก คือมันสามารถเปิดได้ คือเราอยากรับลมใช่ไหมเราก็แค่เปิดนี่ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เปิดแล้วเก็บไหนนะครับ เปิดแล้วต้องถือไว้ หรือไม่ก็ยัดไว้ท้ายรถนั่นเองนี่ครับ เพราะยัดหลังเบาะยัดไม่ได้นะจ๊ะ มันยัดไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเบาะมันฉีกนะด้านหลังอ่ะก็ติดไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนไม่ใช้ประเทศไทยอากาศร้อนอยู่แล้วด้วยนะ ก็เลยติดไว้เหมือนเดิมปั๊บติดง่ายนะครับ ดึงออกง่ายติดง่ายมากนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ชอบมาก มันเป็นแบบว่าเหมือนสัมผัสอะคือเราสัมผัสไปเปิดไฟรถ สัมผัสไปปิดไฟได้นะครับ ใครจะเล่นมายากลบนรถนี่โชว์ได้เลยนะ มือแตะไปนี่เปิดปิดเปิดปิดได้เลย แล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ แต่ข้อเสียไม่มี มีอันนี้ให้เว้ย มีอันนี้ไว้มีข้อเสียเว้ย มี USB ให้ก็คือต่อสายโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ต้องแยกสายชาร์จกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ขึ้นลงสะดวกนะ ถือว่าสะดวกสบายเลยด้านท้ายของเขาเป็นไงโอ้ยดีไซน์ดีมากเลยนะ ด้านท้ายไฟ LED เส้นยาวเหยียดแบบนี้ผมชอบมาก และอีกหนึ่งสิ่งที่ได้นะครับ คือได้ระบบ Kick Sensor คือเราเตะไป ประตูเปิดขึ้นแบบนี้เลยเป็นไง โอ้โห ถูกใจถูกใจใครหลายคนครับเวลาถือของหนักๆนะ มาดูอุปกรณ์การอันนี้ก็จะได้ถาดรองมานะครับ ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันซ่อนไว้ด้านข้างนี่เราเปิดมาเห็นไหมที่เติมลมฉุกเฉินคือยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ข้อดีของ HR-V คือเวลาเราพับเบาะแล้วเนี่ยรถมันจะเรียบแบบนี้ นี่ เห็นไหมเผื่อใครนี่ครับที่ต้องการจะทำกิจกรรมบนรถ นอนบนรถ เล่นบนรถ หรือเดินทางไกลๆเก็บของคือตอบโจทย์เลยนะ มันเป็นรถดีๆที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาปิดนี่ปิดง่ายนะครับ เตะปิดเปิดเนี่ยถือว่าง่ายกว่าแบรนด์อื่นๆนะทุกคนมาดูตัวรถดูให้รอบคันครับ ฝั่งนี้อยากให้ดูโครงสร้างรถด้วย นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คนี่คีบจากโรงงานต้องอยู่แบบนี้นะครับ คือออกจากศูนย์ป้ายแดงมาเป็นแบบไหน รถคันนี้ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ในส่วนของโครงสร้างรถ เพราะรายละเอียดส่วนใหญ่เนี่ยเราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนะครับ มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็อยากให้ดูโครงสร้างเหมือนกัน เห็นไหมชัดเจนไหม โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่ารถคันนี้เนี่ยคือมือสองใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรานะครับ เราจะทำรถมือสองให้กลายมือหนึ่งของลูกค้าเรา กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่ยางทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ รวมถึงค่าดำเนินการการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ เราฟรีค่าดำเนินการเราฟรีค่าดำเนินการให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของ HR-V คันนี้ง่ายมากครับ ช่องทางการติดต่อเราแปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ฝากกด Subscribe ให้ไอซ์หน่อย ไอซ์จะได้มีกำลังใจมาทำรีวิวเต็มๆแบบนี้ ให้ทุกคนใน YouTube ได้ดูกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นกด sub ไว้เลย เราจะไปถึง 100,000 sub เราจะไปถึง 100,000 sub ไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากไว้หน่อยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย